มันมีสามแบบนะ มีม้า มีแรด มีกระทิงจะเอาแมวไม่ได้นะครับ จะอยากได้แมวว่ามันมีในเรื่องของถ่วงล้อสลับยางนะครับ เพิ่มเติมเข้ามาอย่างเวลาลูกค้าวางสัมภาระเนี่ยมันจะได้ไม่บังไฟเบรกดวงที่สามนี้เขาก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ก็จะมีช่องแอร์นั่งไม่ร้อนแล้วคราวนี้ขึ้นลงก็สะดวกด้วย แล้วก็มีช่องต่อไฟขนาด ตัวบิดตัวนี้เราเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล ก็จะเป็นขับสี่อย่างที่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel ที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นสปอร์ต รุ่น สี่คูณสี่ นะครับ เกียร์ หก สปีด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เดี๋ยวเรามาดูสปอร์ตคันนี้ที่เป็น สี่คูณสี่ แต่ทำไมแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวเรามาดูกันอย่างแรกเลยนะครับ ที่ขุมกำลังของเขา ตอนนี้ที่เปิดฝากระโปรงเนี่ยอยู่เสา A ด้านซ้ายแล้วนะฮะ ด้านซ้ายของตัวรถ อย่างแรกเลยที่เราเปิดมาปุ๊บ โอ้โหเราก็จะเจอ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สี่สูบแถวเรียง ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร อย่างที่บอกนะครับ มีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิว ก็เป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่ทางฟอร์ดนะครับคิดค้นขึ้นมา ในส่วนของ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยฟอร์ด ปีนี้มอบเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม ให้เราเป็นเจ้าของได้เลยนะเป็นแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม โฟโมโค ขนาดของเขาก็คือ แปดร้อย ซี ซี เอ แปดสิบ แอมป์ สิบสอง โวลต์ เป็นแบตเตอรี่ที่ไม่ต้องไปดูแลอะไรมากมายเลย เพราะว่าแบตเตอรี่เนี้ยจ่ายไฟได้เสถียร ทางแบรนด์รถยนต์จากทางยุโรปเนี่ย เลือกใช้แบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม กันเยอะมากหลายๆค่ายที่ใช้เพราะว่าเขาจ่ายไฟเสถียรอย่างที่บอกเนาะ แล้วก็การ maintenance เนี่ยน้อย ก็คือเข้าศูนย์ไปปุ๊บเดี๋ยวช่างเขาจัดการให้เลยนะครับ มาดูในส่วนของไดชาร์จ อันนี้ทำงานร่วมกันนะ เพราะว่าไดชาร์จเนี่ยเป็นไดชาร์จแบบใหม่ ซึ่งเป็นไดชาร์จขนาด สองร้อยห้าสิบ แอมป์ ปั่นไฟได้เป็นพันวัตต์ ซึ่งจะต้องปั่นไฟเลี้ยงรถทั้งคันเลยนะ เพราะว่าในรถเนี่ยเดี๋ยวภายในผมจะบอกให้ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคือเขาปั่นไฟให้กับพัดลมขนาด แปดร้อย วัตต์ ซึ่งยังไม่มีค่ายไหนที่ให้พัดลมได้ใหญ่ขนาดนี้นะครับ พัดลมเนี่ยเป็นพัดลมไฟฟ้าแล้วนะครับ ทำงานร่วมกันกับหม้อน้ำไฟฟ้าที่อยู่ด้านหลังพัดลมนี้ ต่อมาก็จะเป็นของเหลวด้านนี้ อย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้เป็นสปอร์ต แต่ว่าเป็นดิสหน้าหลังดำ เรายังจะเห็นหม้อลมอยู่นะ หม้อลมเบรกหลังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของเหลว ซึ่งฝาจะแตกต่างกัน อันนี้ที่เราเห็นเป็นฝาสีฟ้าฟ้า สีน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย ก็จะเป็นน้ำเปล่า ซึ่งน้ำเปล่าเนี่ยเขาจะฉีด นะครับ ที่กระจก โดยล้างกระจกกันแหละ เอาง่ายๆมันเป็นน้ำเปล่าเติมได้ ในส่วนของของเหลวนะ ก็จะเป็นฝาสีดำ สีจะแตกต่างกันนะ ซึ่งอันนี้จะเป็นน้ำมันเบรกกระปุกน้ำมันเบรกนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำหล่อเย็น ซึ่งเป็นน้ำที่ผสมสารเคมี ก็เลยจะต้องเป็นฝาสีดำ อันนี้ต้องอยู่ในความดูแลของทางผู้เชี่ยวชาญนะ อย่างเช่นช่างจากทางฟอร์ดที่ได้รับการอบรมมา ตอนนี้พอ ปิดฝากระโปรงมาปุ๊บ นี่เลยเราเจอสกู๊ปทรงฟิตรูปม้าสีดำซึ่งมันมีสามแบบนะมีม้ามีแรดมีกระทิงจะเอาแมวไม่ได้นะครับ จะอยากได้แมวอยากได้หมาไม่ได้นะเขาไม่มีทำนะครับก็จะมีคีบนะไม่ได้ระบายความร้อนจริงๆนะอันนี้ติดไว้เท่ๆหล่อๆใหญ่ขนาดนี้เลย เกือบจะแทนที่ฝากระโปรงได้เลยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นคนที่มีสรีระตัวเล็กหน่อยก็อาจจะต้องปรับเก้าอี้ปรับเบาะปรับพวงมาลัยให้มันเข้าเนาะเพราะว่ามันบังทัศนวิสัยในการขับขี่พอสมควร ตอนนี้มาดูด้านหน้าด้านหน้าเนี่ยเป็นอักษร F O R D ของ Raptor วี หก ซึ่งมาพร้อมกับไฟทับทิมสามดวงนี้เลยก็ไฟทับทิมนี้เลือกได้ F O R D ก็เลือกได้เลือกสีได้นะอันนี้สีเหลืองสีส้มสีขาวเลือกได้ส่วนตัวนี้ไม่ต้องพูดเลยอยากได้สีอะไรบอกมาเดี๋ยวพ่นให้นะครับแล้วก็มีขีดตรงนี้ สามารถทำสีได้อีกนะครับจะสลับเล่นสีลวดหล่อนะครับในส่วนของไฟหน้าไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟ ซีแคมเป็น แอล อี ดี แล้วนะด้านนี้เป็น แอล อี ดี วิ่งยาวมาถึงนี่เลยเป็นไฟสีขาวนะครับมีไฟ daytime นะ ที่เป็นวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับแต่อันนี้ผมเปิดไฟออโต้ไว้ ก็จะวิ่งเป็นเป็นไฟกลางคืนก็เป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกัน ทั้งหมดเลยนะอันนี้ลูกลูกค้าก็เลยใส่ตัวครอบไฟไปเพื่อเพิ่มความ แข็งแกร่งของรถไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะก็ตรงรุ่นนะครับเป็น Ranger เป็น All New นะ ตอนนี้มาดูในส่วนของด้านล่างด้านล่างเนี่ย เป็นกันชนหน้าซึ่ง ผมบอกเลยว่าเป็นกันชนที่แข็งแล้วก็ทาง Hamer ออกแบบมาดีมากทำการบ้านมาดีเพราะว่าตัว Hamer รุ่นนี้เขาเรียกรุ่น King Series มีไฟ double light ด้านหน้านะทั้งซ้ายทั้งขวาเป็น แอล อี ดี ด้วยเป็นสปอตไลท์ด้วยนะ เป็นไฟเขาเรียกอะไรไฟหรี่ใช่ไหมไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ในทั้งสองดวงนี้เลยนะครับ ในส่วนของที่ลูกค้าเห็นนะครับลูกยางที่เขาปิดไว้เนี่ยคืออย่างที่ผมบอก Hamer เขาทำการบ้านมาดีมากลูกยางเนี้ยทำเผื่อไว้สำหรับรถที่มีเซ็นเซอร์อย่างรุ่น Wildtrak นะครับที่มีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลังก็ทำไว้ทั้งหมดหกจุด นี่นะแต่ว่าสปอร์ตอ่ะมันไม่มีเซ็นเซอร์เขาก็เลยทำลูกยางมาปิดเพิ่มเพื่อไม่ให้น้ำไม่ให้ฝุ่นมันเข้า คราวนี้ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับแป้น แป้นเนี้ยเป็นแป้นลากจูงลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันเนี่ย หนักนะครับลากได้เยอะเลยลากสัมภาระได้แล้วก็ในส่วนของตัว tow bar เดิมที่ติดรถมาเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับทั้งสองข้างเหมือนกันเท่ากับว่าเนี่ยลูกค้าลากเลือกจุดเลยว่าจะลากแบบไหนนะครับทั้งซ้ายทั้งขวามีทั้งสี่จุด กันแข้งก็มีมาแต่ว่าเป็นพลาสติกนะผมบอกก่อนกันแข้งเนี้ยก็ติดมากับตัวรถเลยลูกค้าก็ทำสีเพิ่มมา ในส่วนของกันแข้งนะอันนี้กันแข้งเดิมติดจากติดกับรถมาเลยนะครับคันนี้ก็ลูกค้าทำสีเพิ่มเพราะว่าปกติจะเป็นสีบรอนซ์เนาะก็ทำพ่นสีดำเพราะว่าลูกค้าคุมโทนเป็นสีดำทั้งคันนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านข้าง ด้านข้างลูกค้าใส่เป็น คิ้วซุ้มล้อขนาดหกนิ้วมีหมุดเงินนะ เนี่ย หล่อๆอย่างนี้เลยพอใส่คิ้วซุ้มล้อเสร็จปุ๊บจะใส่ล้อสิบแปดของเดิมนะมันก็ยังอยู่เพราะว่าล้อเนี่ยมันจะหุบเข้าไปข้างในลูกค้าก็เลยไปเลือกนะครับแม็กขอบยี่สิบของ Oasis มาเป็น สีดำนี้เลยนะครับขีดด้วยสีเงินลายวายก็เป็นก้านยกนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยถ้าอนาคตอยากจะไปเปลี่ยนคาลิเปอร์เป็นแบบสี่ pot หก pot เนี้ยก็ทำให้ตัวก้านเนี่ยมันไม่ชนกับตัวคาลิเปอร์เนาะแล้วก็รัดด้วยยางของ Cosmic ขนาด สามสิบสาม สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ เพื่อให้มันสัมผัสกับพื้นถนนมากขึ้นเพราะว่าตัวรถเนี่ยมันถูกยกสองนิ้วทำให้รถมันดูสูงขึ้นแล้วก็ใช้ปีกนกปรับองศาจาก Profender นะเพื่อไม่ให้ ตัวหน้ายางเนี่ยมันถูกกินด้านใดด้านหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าปีกนกอ่ะมันเป็นแค่ตัวช่วยนะไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันมีในเรื่องของถ่วงล้อสลับยางนะครับเพิ่มเติมเข้ามาทุกอย่างมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถึงจะทำให้ยางเนี่ยถูกกินได้เท่าๆกัน โช้คเป็นโช้คเดิมเป็นโช้ค monotube จากโรงงานเลยนะครับคันนี้ โอเค ตอนนี้เราไปดูกันส่วนของด้านท้าย ด้านท้ายนะครับลูกค้าก็เลือกติดสติกเกอร์แรปเตอร์ใส่เข้าไป ตอนนี้มาดู ด้านท้ายของเขาเนี่ยมันมีไฟเบรกนะเปลี่ยนจากรุ่นเก่าที่อยู่ตรงหลังคาเนี่ยมาอยู่ตรงฝาเปิดแล้วพอฝาเปิดถูกขยับขึ้นมาด้านบนด้วยแล้วก็ไฟเบรกอยู่ตรงนี้เวลาลูกค้าวางสัมภาระเนี่ยมันจะได้ไม่บังไฟเบรกตรงที่สามนี้เขาก็เลยย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วก็ฝาท้ายเขาเนี่ยเป็นสปอยเลอร์ เสริมขึ้นมาช่วยในเรื่องของ aerodynamic นะ กาบฝาท้ายใส่เสริมเข้าไปเป็น F O R D เว้นโลโก้ตรงกลางเพราะว่ามีกล้องอยู่นะโลโก้ฟอร์ดอยู่นี่นะครับ เสริมด้วยอะคริลิก คำว่า Ranger I N G R เข้าไปก็ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ดูแบบบึกบึนเรามาดูกันในส่วนของด้านล่างนะอย่างที่ผมบอกว่า Hummer ทำการบ้านมาดีอันนี้เป็นกันชนนะหรือว่าลูกค้าจะเรียกว่าบันไดก็ได้ก็ทำตัวเซ็นเซอร์มาแต่ว่าอย่างที่ผมบอกสปอร์ตคันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์หน้าไม่มีเซ็นเซอร์หลังเขาก็มีลูกยางปิดไว้ให้แล้วก็มีไฟส่องสว่างด้านท้ายแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยในตัวมาพร้อมกับห่วงโอเมก้านะครับด้านนี้เลย ด้านนี้เขาก็จะเว้นช่องไว้สำหรับใส่บอลหรือว่าปากนกแก้วเพื่อที่จะไว้ลากรถคันหลังได้อันนี้เป็นตัวต่อพ่วงนะครับ อ่าตอนนี้ ตัว Hummer บันไดหลังทางขึ้นเขาเนี่ยมันจะเรียบๆใช่ไหมสมมุติว่าเราอ่ะไปเหยียบพวกโคลนพวกทรายพวกน้ำมาเวลาขึ้นเนี่ยก็ระวังระวังนิดนึงและยิ่งถ้าเราแบบว่าเปิดฝาท้ายมาด้วยนะแล้วก็เวลาจะขึ้นรถเนี่ยคราวนี้ขึ้นลำบากแล้วทางฟอร์ดเขาก็เลยทำบันไดทางขึ้นด้านข้างมาให้เพื่อที่ว่าเวลาเราเปิดฝาท้ายเสร็จทางขึ้นตรงนี้มันเหลือน้อยใช่ไหมเขาก็เลยทำทางขึ้นตรงนี้มาเพิ่มเราเหยียบนี่เสร็จแล้วก็เหยียบฝาท้ายแล้วก็ขึ้นรถด้านท้ายได้เลยนะครับ ในส่วนของฝาท้ายยังมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาอ่ะมี Easy Lift นะยกมือเดียวได้ง่ายๆเนี่ยช่วยผ่อนแรงได้ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันนิดนึงเรามาดูกันในส่วนของคนนั่งตอนหลังนี่นะครับ ก็จะมีช่องแอร์นั่งไม่ร้อนแล้วคราวนี้ขึ้นลงก็สะดวกด้วยแล้วก็มีช่องต่อไฟขนาด สิบสอง โวลต์ เวลาเราขึ้นลงก็สะดวกนะครับ เพราะว่ามีที่เสาบีมีที่จับอ่าไม่ต้องมาเอื้อมจับตรงนี้แล้วนะก็มีตรงนี้มาเป็นตัวเสริมช่วย แล้วก็เวลาขึ้นเนี่ย โดยปกติแล้วฮัมบันไดเดิมเนี่ยเขาก็จะมีตัวกันลื่นใช่ไหมอันนี้ลูกค้าใส่เป็นตัวบันไดชาโดเสริมเข้ามา แล้วยิ่งเสริมตัวผ้าทรายนี้เข้าไปอีกทำให้เวลาขึ้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะครับ ว่าขึ้นแล้วขึ้นมันก็จะไม่ลื่นนะ เพราะว่ามันมีผ้าทรายตัวนี้ช่วยช่วยเวลาเราเหยียบน้ำเหยียบโคลนมา มันอาจจะ ทำให้ลื่นได้เขามีผ้าทรายมาเวลาขึ้นรถก็ไม่ลื่นแล้วยิ่งมาพ่วงกับตัวจับเสาบีขึ้นไปอีกก็ไม่ลื่น แต่ว่าอย่าไปจับข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยเป็นราวหลังคาทำหล่อขึ้นมา เพราะว่าอันนี้ทำเพื่อให้มันดูหล่อขึ้นแค่นั้นเอง เพราะถ้าไปโหนขึ้นไปอ่ะเดี๋ยวมันจะหลุดเอา วันนี้มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกกันว่า infotainment info ก็ย่อมาจาก information เนาะก็คือในเรื่องของข้อมูลรถรุ่นนั้นๆ ก็จะอยู่ในส่วนของหน้าจอกลางขนาด สิบ นิ้ว ที่มีแอร์แยกซ้ายขวาเชื่อมต่อ Ford Pass ได้มี Apple CarPlay แล้วก็มี Android Auto ให้นะครับ ในส่วนของด้านล่างไล่ลงมาก็จะเป็น ยู เอส บี Type A และ Type C มีที่ชาร์จ Wireless ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ หก สปีดอย่างที่ผมบอกนะ อันนี้เป็น Select Shift เลือกได้นะครับ ก็คือเวลาเราใส่เกียร์ D เสร็จปุ๊บไม่ตอบสนองเราใส่มาที่เกียร์ M เลยแล้วก็เลือกเอาไป นี่เลยบวกลบนะครับ แล้วก็มีตัวบิดตัวนี้เราเลือกได้ไม่ว่าจะเป็น สอง เอช สี่ เอช สี่ แอล ก็จะเป็นขับสี่อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในส่วนของปุ่มควบคุมเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลย ปุ่มควบคุมตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก Entertainment นะครับ อย่างที่ผมบอกเลยก็อันนี้ควบคุมหน้าจอด้านซ้าย อันนี้ควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ที่ลูกค้าเห็นเลย มันอาจจะมืดไปนิดนึงเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องมาปรับตรงนี้ให้มันสว่างขึ้น อ่า เห็นนะ สว่างขึ้นแล้วนะครับ ในส่วนของไฟหน้าเนี่ย ก็จะสามารถปรับได้ว่าเอาไฟสูงไฟต่ำไฟหรี่ ปิดไฟ แต่ว่าผมเลือกไฟออโต้ไว้ก็จะเปิดให้ตอนคืนอัตโนมัติเลย ในส่วนของไฟตัวนี้ก็เป็นไฟที่ช่วยในเรื่องของ เบ้าไฟอ่ะ เวลาเราขับรถไปอ่ะ รถเราสูงใช่ไหมอาจจะไปแยงตาเพื่อนร่วมทางได้ แล้วก็ปรับมาที่สี่ สี่นี่คือกดลงพื้นนะ ไม่ใช่แหงนขึ้นนะครับ นี่ช่วยได้เลย นี่ ตอนนี้พอปิดประตูเรามาเจอกับกระจกนะ กระจกมองข้างเนี่ย เป็นกระจกที่เราไม่ต้องซื้อออปชั่นอะไรเพิ่มเลยนะ เพราะว่าเขามีอะไรเขามีไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเลี้ยวมาให้นะครับ แล้วก็ทำสีให้เราด้วย เป็นสีเทาเมทัลลิกนี่เลยก็ลูกค้าเปิดใช้งานกันได้นะครับ เพราะว่าอันนี้เราไม่ต้องซื้อออปชั่นเพิ่มอะไร อ่า ถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Ford Next Gen ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า ห้า สอง ห้า สาม สาม หรือจะ inbox เข้ามา เดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย คันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวคันหน้ามาทำคันไหนเพิ่มเติมมาว่ากันขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ